ถนนแห่งชีวิต บนถนนชีวิตอันยาวไกล เปรียบเสมือนลอยไปในทะเลกว้าง แต่ก็ใช่ว่าจะไร้ซึ่งหนทาง ที่จะสร้างความฝันให้เป็นจริง ขอเพียงว่าตัวเราอย่ายอมแพ้ อย่าอ่อนแอแพ้พ่ายให้ทุกสิ่ง ขอเพียงเรามุ่งมั่นตั้งใจจริง ทุกทุกสิ่งย่อมจะได้ดังใจ หากว่าเหนื่อยเราก็จงหยุดพัก แต่ว่าใจต้องรักที่จะฝันใฝ่ ส่วนตัวฉันขอเป็นกำลังใจ จงสู้ไป สักวัน เป็นของเรา ซึ่ง กลอนบทนี้ ประพันธ์ไว้เมื่อสิบกว่าปีก่อน ที่วัดประทุมทอง ลองนำเอามาเสนอ เอามาให้ท่านทั้งหลาย ได้สดับรับฟัง เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการต่อสู้ชีวิต ที่จะพบ ในภายภาคหน้า อุปสรรคนานานับประการ บางท่าน บางคน อาจจะท้อ อาจจะเหนื่อย อาจจะล้า แต่ว่าเมื่อได้ กำลังใจจากใครบางคน ก็จะทำให้เขาคนนั้น ฮึดขึ้นสู้มาอีกครั้งก็ได้ ดังบทกลอนที่ว่า กำลังกายที่ไร้ซึ่งกำลังใจ ย่อมจะไปไม่ได้ไกลดังใจหวัง หากมีใครคอยช่วยเสริมเพิ่มพลัง สิ่งที่หวังย่อมจะได้ ดังใจปอง ดังนั้นข้อคิดคำคมกำลังใจเพื่อชัยชนะในวันนี้ ขอฝากให้แก่เราท่านทั้งหลาย ได้สดับรับฟัง เพื่อ ที่จะ นำเอาไปประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวัน ขอเจริญพร